สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ ห้า ลีกครับ คู่แรกเชลซีพบกับมิดเดิลสโบร เชลซีชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง จาก ห้า เกมท้ายที่ผ่านมาขุมกำลังแนวรุกมีดี ไม่เบาแถมงานนี้ยังได้ลงบูธในรังเหย้าฟันธงเชลซีมีชัย คู่ที่สองเซลตาบีโก้พบกับเรอันโซเซียดาดเรอันโซเซียดาดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง จากผลงาน สิบ นัดที่พบกันท้ายสุดบ่งบอกว่าพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าคู่แข่งอยู่มาก ฉะนั้นเกมนี้เรอันโซเซียดาดมาเต็ม คู่ที่สามฮาร์ดพบกับดันดีดันดีฟอร์มหลังแผ่วลงไปมาก หลังเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวตลอด เจ็ด เกมท้ายที่ผ่านมาส่วนเจ้าถิ่นอย่างฮาร์ดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง จาก หก เกมท้ายแนวรุกดูดีกว่ามากคาดฮาร์ดน่าเชียร์ คู่ที่สี่เบสิกตัดพบกับอดาน่าอดาน่าฟอร์มอ่อนด้วยผลงานที่เก็บชัยได้เพียงเกมเดียวตลอด สิบสอง นัดที่ผ่านมาทุกรายการเกมรับหลวมแถมงานนี้ยังต้องออกไปเล่นนอกถิ่นฟันธงอดาน่าไม่น่าหวัง คู่ที่ห้าดินาโมซาเกร็บพบกับโลโคโมติว่าซาเกร็บดินาโมซาเกร็บโชว์ฟอร์มโหดด้วยสถิติไร้พ่าย สิบสอง นัดซ้อนทุกรายการเกมรุกเฉียบคมกันสุดๆอีกทั้งแมตช์นี้ยังได้ลุยในบ้านคาดดินาโมซาเกร็บเก็บเรียบ ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ